สวัสดีครับยินดีต้อนรับ hagames นะครับวันนี้เราอยู่กับแก๊ง caryoopro caryoopro อยู่ไหนอะเฮ้ย
วันนี้เราอยู่นะครับผมครับเราอยู่ในช่องอาเกมนะครับผมวันนี้เรามาเล่นอาเย่
One eternity later.
หลังจากที่เราปัญญาอ่อนมาครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมชาเย็นครับ ซึ่งกติกาของเรานะครับก็คือเราจะเปิดเพลงในคอมเครื่องนี้เราแล้วก็จะเอาหูฟังสองอันนี้นะครับยัดใส่หูแบบนี้เลยลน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 เป็นไรครับยัดใส่หูแบบนี้ แล้วก็จะถือเพลงแบบแล้วก็จะถือถือกล้องแบบนี้นะครับไม่ใช่กล้องถือชาเย็นแบบนี้ แล้วก็จะให้คนไทยอยู่ด้านหน้านะครับเราอยู่แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าถ้ารู้แล้วเราไปโอนน้อยออกหาทีมกันเลยปะ
One eternity later.
โอ้เล่ากันร้อยออกสั่งแต่ร้อยออกเฮ้ยก็ได้แล้วไงร้อยออกร้อยออก
A few moments later. A few moments later.
เราไปเลยสามสองหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ย
งูเห่าไม่ใช่ เฮ้ยทำไมเสื้อเราเปลี่ยนเนี่ย
เสื้อแดงแป๊ดเลยเฮีย
เฮ้ย มันยังเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
แปลอะไร
หนึ่งหนึ่ง
What will I do? I can't even register my SSC.
พี่เป็นไรพี่เป็นไร
มือมือเข้าคางอีก
เออมึนนี่เฮียอีอีปูยังมึนเลยนะไอ้สัตว์
มือเข้าคางมือเข้าคางเงี้ย
โอ้ย
ตา
จี้ทำมีอะไร มันเจ็บ มันเจ็บชิบหายเลย
เฮ้ยช็อตช็อตนี้เอาลงนะช็อตนี้เอาลงช็อตนี้ส่งให้กูด้วยไอ้เหี้ย
เอาลง ถ่ายค้างมาเลย
โอเคครับ หลังจากที่เราพักมาที่เก็บเมื่อกี้เป็นไงบ้าง เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง โอเคไหม
มึนดีครับ เหมือนโดนต่อยเลย
โอเคมาเลย เดี๋ยวคู่แรก คู่แรกคู่คู่ใครคู่ใครคู่แรก
โอ้เอาโหเอา
โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันเลยแป๊บนึงปิดกล้องก่อนได้ดูได้ถ่ายโอเคครับ คู่แรกเริ่มแล้ว เดี๋ยวทดสอบกันไอ้ป้องได้ยินปะเอามึงได้ยินได้ไงเนี่ยได้ยินได้ไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินได้ไงเฮ้ยโอเค
แต่ไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยินแล้ว
ได้ยินปะไอ้ป้องไอ้ควายโอเคปะได้ได้
ต่อยมวยต่อยมวย
อีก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 
boxing
ประเทศประเทศอะไร เราอยู่ประเทศอะไรเราอยู่ประเทศอะไร
ฮะ
ที่นี่ที่นี่
มวยมวยไทย
เออ
เลิกเต้นนะพี่
โอ้พี่ข้ามเหอะข้ามเหอะยาวเกินเฮ้ยปังปังปังเออเออถูกถูก
ยิงปืนยิงปืนยิงปืน
เออไอ้เฮียเล่นไงวะข้าวข้าวรีวิวแล้วเล่นไงเฮ้ย
ซูโม่ซูโม่
เก่ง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 ไอ้ไอ้เฮียเนี่ยที่ชอบเล่นชอบเล่นตึกสิบอะชอบเล่นตึกสิบอะเออเก่ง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 
ตีแบตตีแบตตีแบตอ่า
โอ้ยเยอะเยอะแปลกๆว่ะเยอะแปลกๆว่ะ
ไอ้เฮียกีฬาเฮียไม่รู้จักอยู่นิ่งๆเลยสัตว์มองไม่เห็นไอ้เฮียรู้ได้ไงเนี่ยเออข้าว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 โอ้ยเฮียข้าวข้าวไอ้ตอนปหนึ่งเลยตอนปหนึ่งเลย
ฮะฟันดาบ
ไอ้ไม่ใช่
ฮะ
ตอนปหนึ่งอะตอนปหนึ่ง
กระบี่กระบอง
เอ้ยรู้ได้ไงวะถูกถูกเออ
มันไม่ได้ยินจริงใช่ไหม
ที่ที่
สนุกเกอร์
เอ้ยรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยไปโคตรมั่วเออ
พายเรือ
ไอ้ถูกถูกยังไม่ได้ไอ้เหี้ยพ่อปีไปไหนเนี่ยจ้าจ้าจ้า
อะไรวะคาราเต้
ไอ้ยถูกรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยเยอะไปนะเยอะไปนะมามามาขัดมามาดิ
เก่งว่ะ เอ้ยเอาลงมาเอาลงมาเอาลงมาอึ๊บว่า
วอลเล่
ถูกถูกเอาลงดิแม่เย็ด
คู่ที่สองครับ เดี๋ยวทดสอบก่อนได้ยินไหมเฮ้ย ได้ยินไหมโอเคเริ่มได้เริ่มได้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อยากได้หูฟังอะ
เออ
Nope.
จะรู้ไหมเนี่ย
เพนกวินปลาสเน็กงู
เออ
กระต่ายจิงโจ้หมาแมว เออ ซิกมามนุษย์ มนุษย์
เออ
อยากได้หูฟัง
งูปลาไหล ค้างคาวกวาง ควาย
เป็นสัตว์ที่แบบมีหลายประเภทเนาะคุณต้องเข้าใจนะผ่อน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 ปลน
จะบอกนะเมื่อกี้คือกระทิง
เปล่าเมื่อกี้ควายแหละ แต่มันแต่ไม่เป็นควายอีกชนิดไงเข้าใจไหม
ควายอะไร ควายป่า
เออ ก็ก็เหมือนกันใช่ไหมเหมือนควาย
เหมือนเหมือนได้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 
มึงเหรออะไรแล้ว
ควายควายอีกชนิด
ควายมีกี่ชนิดป้อง
กี่ชนิดว่ากูจะรู้ไหมปูปี ควายป่า
อ่า
ควายธนู
ควายป้อง
เฮียหน้ามึง
ควายกล้า
ควาย
ควายอะเหมือนกันหมดเหรอครับ อย่าอย่าไปฟังพวกนี้นะ
ครับ
อันนี้ควายดาครับผม
ทดสอบ
A few moments later.
เลย
นี่นี่
อะไรอะนอนอะไรอะเฮ้ยอะไรอะผ่าเฉียงกรีดเลือดออกมา เอ้าเฮ้ยเฮ้ยตัดเฮ้ยหั่นใช้กรรไกรฉับตัดให้ขาดเลยชับชับชับอะไรอะ
เชฟเอียนชัวร์เชฟเอียน
เชฟเอียน
ขาคำใบ
เสียข้อมูลโกงโกงป๊าป๊าเอาเหี้ยอ่า
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้พูดคำว่าผ่านอะไรวะ
เออ
เฮ้ยโอ้
โอ้ยวันนี้ไม่ได้เลยวันนี้ไม่ได้เลยวันนี้
โอ้ยโอ้ไม่ไหวว่ะดูดูครับอย่าอย่าเป็นแบบอย่า
เอาข้าวแล้ว
อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเต้นมาเนี่ยผมใส่หูฟังอุ้ยอุ้ยโอ้โหชัดเลยชัดเลยแน่นอนเดาถูกอย่างนี้
ราชา
ราชามีไฟแน่นอนเมื่อกี้
ไอโอเค
นักบอลตำรวจ
อุ้ยอ๋อรู้เลย อาชีพนี้ก็รู้เลย
พูดได้ว่ายามอะยามเรียกว่าเฮียอะไรวะ
มึงพูดไปเขาไม่ได้ยินหรอกพี่
อะไรล่ะ
อะไรอะเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ได้กี่ข้อแล้วเนี่ย
โอ้ยง่ายเลย
วันเล่น
โอ้โห
โอ้โห ชัดเจน อันนี้ชัดเจน
แบดมินตัน
เอ้ย
เอ้ย
อุ้ยชัดเลยเฮียชี้อย่างงี้ โอ้โห ก็รู้เลย
ยูทูบเบอร์
นี่อะไร
โอ้เจมรู้ได้ไงอะไอ้เฮียพิมพ์ดีดอะพิมพ์ดีดอะอาชีพเก่าเลยอะพิมพ์ดีดอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเขาเป็นไรไอ้ไอ้เฮียแว่นนี่ใครเนี่ย นี่ใครนี่
นี่ใครเนี่ย
คู่ที่สี่นะครับ หมวดหมู่ฮีโร่มาเวลไปดูได้
ผมไม่รู้จักฮีโร่มาเวลแน่
โอ้โอ้ย
โม้เปล่า
รู้เลยอย่างงี้ นักแบดนักแบดแน่นอน โอ้โห คนก่อสร้างอะไรล่ะ
อ๋อ เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ย เอ้ย อะไรล่ะ จุดบ้อง อะไรล่ะ มีบ้อง
ฮะ
เอ้ยเฮ้ยบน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 จุดจุดอ๋อ
กัปตันอเมริกาเฮ้
โอ้โหง่ายเลย
ย เมาจากอเมริกาเท่าไหร่วะ
อเมริกาพันยา โอ้ยพันแผลอะ
ข้าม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 
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยออสออส
โอ้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มิสเตอร์บี
โอเวอร์ลิน
ง่าย
ออสก็สตาร์ป่ะเนี่ย แบล็คแพนเตอร์
เอ้ยลิงไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลิงซีซ่า
เฮ้ย
ไม่จักไม่ว่ายังไงวะ
โอ้โห
ใครเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ดูมาเมลไม่รู้จักไอ้เหี้ย
โอ้โห hagames ไม่ดูเลย
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยไม่รู้จัก
ตอนนี้ช่องนี้กำลังเจอปัญหาอย่างหนักครับผมจะสามารถสู้คะแนนหนึ่งมิสบิทหนึ่งหนึ่งคะแนนได้หรือไม่
ไอ้เหี้ย เนี่ยเนี่ยสีก็บอกอยู
สีอะไรสีอะไรสีอะไร
่ สีอะไรสีอะไร สีดูหุ้มหรือเปล่า
ไม่ใช่สีเขียว
เอ้ย สีเหิดสีเหิด
เฮ้ย
เฮ้ยเวท
เฮ้ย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 
ได้แล้ว
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยใครคุกกี้ทำอะไรกันโฮริสุรุคอโจดูคุกกี้เอาดูดูสิเอ้ยน่าน่าน่าประกบกันนะประกบกันอะ
ข้าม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 
โอ้โหไอ้แว่น
ใบตั้งนานบอกข้ามเลย
ไอ้แว่นไม่รู้ได้ไงอะ
เฮ้ยนี่ไข่
ที่บ้านยังไงวะข้ามข้ามข้ามเอ่อข้าม
ได้แค่สองตัวสองคะแนน
ไม่เป็นเป็นยิปเน็ตไอ้เหี้ยเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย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 เอาแล้ว I am stalker
เอ้ย
ใครวะ
เฮ้ย เฮ้ย คนนี้มาแรงเลยนะครับ คนนี้โซเชียลมาแรงเลย
hagames แน่นอนครับโซเชียลอะไรไม่ hagames
เออไม่
เฮ้ย กระโดด กระโดดอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ดึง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 
โอ้โห
ข้ามข้ามข้าม
ปกติเทพเขากระโดดด้วยเหรอครับเนี่ยอยากรู้ยังเลยอะ
ไม่ไงโลกิไอ้เหี้ย
One eternity later.
โย่จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราขึ้นคะแนนไว้ตรงนี้เลยติ๊ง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 กูไม่ตัดด้วยเอาดิ
มั่วเลย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง
อย่าลืมกด caryoopro ย่า
อย่าลืมติดตาม hagames นะครับบ๊ายบาย
เส้นอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหม
ถ่ายถ่ายดิ
เฮ้ยเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้
เอมาเป้มาเป้ไทยมาเป้ดิไทยมาเป้
เอ็มบัปเป้
ปัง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 .